สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนค่ะ ทักทายกันบ่ว่าจะเป็นไผอยู่ไสทักทายกัน เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง มาพ้อกันอีกมาทักทายกันอีกพี่น้องคะแล้วก็เป็นสิ่งที่จะเว้าต่อเนื่องมาจากก่อนหน้านี้สาวน้ำยืนได้ไลฟ์สด ไลฟ์สดส่งกำลังใจถึงบอสโจไปเทื่อนึงแล้วพี่น้อง เนื่องจากว่าเห็นบอสโจโพสต์ร่ายยาวเลยทีเดียว เรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวของเพิ่นนะคะ แต่เชื่อบ่คะพี่น้องคำว่าครอบครัวนี่หมายถึงวงศาคณาญาติเนาะพี่น้อง แต่เชื่อบ่พี่น้อง สาวน้ำยืนเห็น อ่าคู่ชีวิตพี่น้อง นี่ก็ครอบครัว แต่เป็นครอบครัวที่แยกออกมาเนาะพี่น้องเนาะ เห็นซ้อนุชพี่น้อง แชร์โพสต์ของบอสโจมา พร้อมกับเขียนแคปชั่นสั้นๆ แต่สื่อความหมายบอกได้เลยว่า คนอ่านเนี่ยมีโอกาสน้ำตาไหลได้เลยทีเดียวพี่น้อง คือซ้อนุชแชร์โพสต์ของบอสโจ ซึ่งเป็นคู่ชีวิตนะคะพี่น้อง เราเขียนแคปชั่นว่าเคียงข้างตลอดไป แคปชั่นนี้นะคะพี่น้อง เคียงข้างตลอดไป มันสื่อความหมายที่แบบสุดจะบรรยายพี่น้อง บอสโจโพสต์ว่าจังใด บอสโจโพสต์ขออนุญาตเอามาอ่านอีก เนื่องจากว่าหลายคนอาจจะเห็นแล้วล่ะ อ่านแล้วล่ะนะคะพี่น้อง หรือว่าติดตามตอนที่สาวน้ำเยินไลฟ์แล้วก็บอสโจโพสต์พอดีตอนนั้น สาวน้ำเยินเลยอ่านไปแล้วรอบนึง มาอ่านอีกจักเทื่อหนึ่งพี่น้อง บอสโจโพสต์แบบนี้ค่ะ ถึงแม้อดีตและปัจจุบันผมจะทำดีขนาดไหน พาวง พาครอบครัวโด่งดัง พาหลายชีวิตมีเงินมีทอง และมีหมอลำสองวง มีรถแห่สองคัน มีค่ายเพลง คนทั่วโลกชื่นชมยินดีศรัทธา แต่เชื่อไหม ผมแทบไม่เคยได้ยินคำยินยอจากครอบครัวผม ชื่นชมผม ทั้งที่คนมากมายรักผม ชื่นชอบ และมองผมเป็นไอดอล มิหนำซ้ำเจอคำสบประมาทต่างๆ นานากว่าผมจะมาถึงวันนี้ได้ ผมร้องไห้เสียน้ำตามาหลายครั้งมาก ทั้งที่ผมไม่เคยขโมยเงินใครในครอบครัว ไม่เคยหาเรื่องคน ไม่ได้ทำในสิ่งไม่ดี และไม่ได้ฆ่าใครตาย และไม่ได้ฆ่าใครตาย ไม่เคยทำให้พ่อแม่เสียใจ หรือลำบากใจเดือดร้อนเรื่องเงินทอง แล้วเบียดเบียนพ่อแม่ ผมให้ครอบครัว ช่วยครอบครัวมาตั้งแต่หาตังเองได้ นำพาลูก นำพาลูกทีม นำพาหลายชีวิตมีอยู่มีกิน อดีตลำบากเข็นมาเยอะ ผ่านมาเยอะ ทุกวันนี้ไม่มีคำว่ากลัว เพราะความกลัว เพราะความกลัวทำให้เสื่อม ความกลัวทำให้ไม่กล้า ผมไม่มีบาดแผลในสิ่งลบๆ ที่จะมาทำให้ผมต้องกลัวอะไร ชีวิตนี้ไม่มีคำว่ากลัว เพราะมีแต่คำว่าให้ ให้ความรู้ ให้สถานที่ ให้สถานที่คนทำมาหากิน ให้โอกาสคน ผมไม่มีเวลาที่มานั่งนินทาคน สบประมาทคน ให้ร้ายคน หรือกลัวคนได้ดี จะอายุต่ำกว่าผม หรือเกิดก่อนผม จะเป็นน้องเป็นพี่ ผมไม่เคยดูถูกนินทาว่าร้าย หรือสบประมาทมองใครไม่ดี หรือจะจมปักอยู่กับเรื่องขี้หมูรา ขี้หมาแห้ง กับเรื่องคิดเล็กคิดน้อย งานผมเยอะ งานบวก พลังบวก ผมอยู่ข้างหน้า บททดสอบและพิสูจน์ผ่านมาให้เห็นหลายครั้งหลายครา สิ่งที่เราคิดดีทำดี จะเป็นกรมธรรม์คุ้มครอง จะเป็นกรมธรรม์คุ้มครองเรา และนำพาเราเจริญ จนได้ขยายหมอลำอีกวง สาวน้อยลำเพลินโชว์ และอีกหลายอย่าง บางครั้งครอบครัวไม่ได้เป็นหลุมหลบภัยให้เราเสมอ บางครั้งครอบครัวใช่ว่าจะซัพพอร์ตเราได้อย่างอบอุ่น นี่แหละผมเจอกับตัว ผมก็เลยไม่ค่อยจะถามหากำลังใจจากครอบครัว มนุษย์เมื่อได้เรียนรู้จากตัวเองหลายๆเรื่อง จนได้รู้คำว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ตั้งมั่นในสิ่งที่เราคิด ทำดี ทุกวันนี้ ผมเห็นมาเยอะ ผ่านมาเยอะ เจ็บมาเยอะ และเริ่มแก่มีอายุเยอะขึ้น ก็ปลงกับเรื่องแบบนี้ ถ้าผมคิดไม่ดี ผมทำไม่ดี ผมไม่มีทางเจริญหรอกครับ สิ่งไหนผมคิดดีทำดี และผมจะทำดีต่อไป ขอให้ผมเจริญเจริญขึ้น ไม่ได้ว่าใคร ไม่ได้โทษใคร โทษดวงชะตาตัวเอง สู้ต่อไปกับลมหายใจที่ไม่ยอมแพ้ แด่โชคชะตา โจยมนินทร์ คนสี่ทศวรรษ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ คือสิ่งที่บอสโจเพิ่นโพสต์ขึ้นมา คือเว้าก็เว้าเนาะ เพิ่นก็โพสต์เรื่องราวที่แบบ ถ้าเฮาจะว่าตัดพ้อ มันก็บ่เชิงตัดพ้อพี่น้อง เหมือนกับเพิ่นเข้าใจ เข้าใจความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตของเพิ่น เข้าใจกับคำว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน และเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ สิ่งที่เกิดขึ้น เหมือนกับ รับรู้เข้าใจและยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่าแล้วก็เฮ็ดให้มันก้าวข้ามในสิ่งที่คนอื่นดูถูกนินทาจั่งซี้นะพี่น้อง ก็เลยเป็นที่มาของว่าซ้อนุชทนบ่ไหวพี่น้อง ทนบ่ไหวเมื่อเห็นคู่ชีวิตโพสต์แบบนี้ ซ้อนุชแชร์โพสต์นี้มานะคะ พร้อมกับเขียนแคปชั่นที่อ่านแล้วบอกได้เลยว่า ถ้าแม่นบอสโจเพิ่นอ่านเนาะ มีน้ำตาซึมนะพี่น้อง แล้วก็ฮักซ้อนุชขึ้นแบบทวีคูณเลยทีเดียว ซ้อนุชเขียนแคปชั่นแค่สั้นๆ แต่สื่อความหมายมากมายเหลือเกินพี่น้อง และนี่ล่ะคือกำลังใจของคู่ชีวิตพี่น้อง เพิ่นเขียนว่าเคียงข้างตลอดไป เคียงข้างตลอดไปพี่น้อง นอกจากนั้นนะคะพี่น้องคะยังมีอีกหลายๆคนค่ะ ซึ่งถือได้ว่าอ่าคือคนส่วนใหญ่คือเพิ่นว่านั่นล่ะ ชื่นชมยินดีอ่าเห็นเพิ่นเป็นไอดอลเขามาเป็นกำลังใจให้เพิ่นนะคะกำลังใจครับบอสนะคะเป็นกำลังใจแบบเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะพี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจหอบกำลังใจมาให้บ่เว้นแม้กระทั่งพ่อเอกอ่าพ่อเอกร่วมต่อสู้เป็นกำลังใจให้ครับพ่อเอกว่านะคะ นี่พ่อกานต์ชัยสู้ไปด้วยกันจนสุดใจครับบอสเพิ่นว่าเป็นกำลังใจให้พ่อนะคะ นี่พี่ปอมแปมนี่นะคะ ก็คืออ่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ รวมไปถึงอ่าเป็นทีมงานล่ะค่ะพี่น้องคะ เขามาส่งกำลังใจให้บอสโจในเทื่อนี้นะคะพี่น้องเป็นกำลังใจให้คือว่าเนาะก็ขอเป็นอีกหนึ่งแห่งใจให้กับบอสโจนะคะ เก่งที่สุดแล้วเนาะที่ยืนอยู่ได้ในจุดนี้นะคะ และสู้มาจนถึงจุดนี้นะคะพี่น้องเว้าสู่กันฟังอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้องแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับบอสโจอีกเทื่อนึงแล้วกันนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ